สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะเล่น มาทายเลย เนี่ย ผมจะมา เล่น ตำรวจนะ ว่า skeleton มันจะยิงเข้าไหม ถ้ามันยิงเข้าโคตรเท่
Maybe we can make it alright. So I don't.
นี่ผมมีเลเวลสี่สิบห้านะ นะคะแม่ นี่คือเพื่อนผมนะ เขายังเอาของออกยังไม่หมดเลย ไม่ใช่ไหม ตอนนี้ skeleton มันจะบ้าไหม เอาแล้วเพื่อนมันหายไป มันไปไหนอ่ะ เอ้า มาเราจะมานอนนะ ตอนนี้มันมี skeleton มันฝังเราไว้อยู่ คือแรกเราต้องมีของติดตัวไว้ด้วย พาไปนอนกัน ตอนนี้ยังดึกหรือไม่ยังไม่ดึก ผมอยู่ในห้องฟัง นี่ใช้เวลานานนะ เอ๊ะ พายิ่งตายวะ เอ๊ะ เอ๊ะ มวย เฮ้ย เจ็บเด้ เฮ้ย ตรงนั้นเขาพูด อุ้ย โทษ ตรงนั้นมันมีเพชรนะทุกคน ของอยู่ในนี้อ๋อ ข้าปุ่นจะเอาของออกจากตรงหันทำไม ตรงนี้มันมีกล่องด้วย เฮ้ย หันมาดูหน่อยดิ ตรงนี้มีกล่อง เดี๋ยวนะ จะไปเอาเพชรก่อน เพชร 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 ก็จะขุดได้ไหมวะ ไม่มีเหล็ก ถ้าไม่มีเหล็กแล้วจะมีอันนั้นไหมอะ เราคงจะไม่มีของอะเนาะ ไม่เอาทำไม โอเค เรามีโล่แล้ว การโจมตีแรงสูง อ่ะ เอาเกาะไป เอาเกาะไป เอาก่อนนะ แล้วเราจะไปหาที่ อีกหนึ่ง ไปจัดการพวก skeleton มันตายไปเถอะ Let's go เรายังไม่มีชุด เราใส่อันนี้ไปก่อน ที่ตุกเท้าเนาะทุกคน เพื่อนแม่งใช้ครบเซตเลย ไปไปกัน Let's go เฮ้ย ยืนทำอะไรอ่ะ ไป เออแมง เอ้ย เอ้ย ตรงไหนวะ เฮ้ย เราไม่ต้องกลัวเลยนะทุกคน เราสามารถไปยิงมันตายได้ ชึบ เอ้ยอย่าพึ่งเหลือให้ด้วยขับปูนเหลือให้คอยด้วย มันตายไปเลยอุ้ย ไม่มีให้เลยอ่ะ อุ้ยอยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้ยหมดตายหมดเลย เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย ตายหมดแล้วไม่เหลือให้เลย โอ้ยอยากได้มั่งว่ะ แอปเปิลทองไม่มีหรอ แอปเปิลทองมีไหมเออแมงนี่ หาขวามัน เฮ้ยตื่นนี่เว้ย เด้งดึง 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 ดิ้ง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  กิ้ว เด้งดึง What is it มันคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เหมือนเราได้อะไรมานะ มันทำอะไรได้ ทุกคนหวนผมอะไรได้เออเออชิบหายแล้วเอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเว้ย ไปบ้านติดไฟ ฮะฮะต้องการความเย็น น้ำแถวนี้ไม่มีหรอ โอเคทุกคนผมกากมาก ผมยังไม่ได้รีวิวอะไรเลย นี่คือที่เข้านะ ผมเปิดให้ดู กดละได้เลย แต่ว่าเราจะเข้ายังไงอะ ทุกคนเราจะมายิงนะ
พลังสะอาด แรงปกป้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในจังหวะเดียวกัน บางจากไฮพรีเมียม
มาดูห้องลับกันเถอะ วันนี้เราจะมารีวิวห้องลับ มารีวิวห้องลับกันเถอะ ทุกคนผมจบไวมาก ไม่เป็นไร เราจะไปที่เราห้องลับ ผมห้องลับผมทำเองเลย ทุกคนต้องทายว่าว่าห้องลับผมอยู่ไหน ทุกคนถ้าคิดใครว่าตรงคันโยก ตรงนี้คืออะไรทุกคน ทุกคนคิดว่าไหม เฮ้ห้องลับของผมเอง ตรงนี้ไม่ใช่ของผมนะ ของคนอื่นเขา ต่อไป ห้องลับที่สอง ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่งของดี ตอนนี้จะไปกินแอปเปิลทอง ข้างบน เดี๋ยวผมไปลงไปข้างนอกก่อน เออ เออ ชิบหายแล้ว ออกจังไงวะ แฮะ แค่นี้ เดี๋ยวผมลงไปกินแอปเปิลทองก่อนนะ ก็ไม่มีแอปเปิลทองเลย ดูได้ชัวร์ แอปเปิลทองหมดแล้วเหรอ เสียดายเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนแอปเปิลทองไม่มีอ่ะ กินน้ำก็ได้ อร่อย น้ำหมด อะไรอะสปีดเหรอ กินน้ำสปีดไป วิ่งเร็ว
เจ้าเขาไปห้องทดลอง
อืม กินน้ำ กินน้ำเสร็จละ อ้าวโว้ย ชิบหายแล้วขึ้นไม่ได้
ทุกรอยปวดมีเรื่องราว นีโอบานเจลพลาสเตอร์บรรเทาปวด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ก็ขึ้นไม่ได้ ชิบดีอัจฉริยะเนาะ มันจะขึ้นได้ยากแฮง ต่อไปเราจะไปรีวิวต่อ อ่ะ คลิปห้าแล้ว ขึ้นบ่ได้ มันอ่านไปดู มาแล้ว ห้องลับต่อไป ห้องลับอันนี้จะไม่เหมือนใคร อันที่ผมบอกก็คือ เห็นนี่ไหม กด กดมัน กดนี้เนี่ย มันจะปิด เอ้ย เปิด หรือเปล่า
แล้วเจ้าลองตายเด้อ
อืม พี่ใครจะแลกอันเนี้ยมั่ง เอ้ย เจ็บ เลือดจะลดละ เลือดจะลดละ เลือดจะลดแล้วเขาบอกว่าเลือดจะลด เลือดจะลด ตีขึ้นมา เออแม่กูตายเลยแม่งนี่ กูซาเลเวลหลาย ห่วย ตีเขาจนตายเลยนะ ไม่ต้องเฮ็ดหยังเจ้าเลย ตีข่อยจนตายซ้ำ เจ้ามาตีข่อยก่อนนี่นะ
ตอนนี้ที่ข้อยก็
ข้อยบ่ได้เฮ็ดเจ้าหลายนี่ ข่อยบ่มีเลเวลเลย เลเวลขึ้นมาเลย เฮ้ย เลเวลบ่มีเลยอ่ะ
ข้อยก็บ่มีคือกัน
เจ้าเอาเลเวลข่อยไปเบิดเลยอ่ะ
ข้อยบ่มี
บ่มีได้ง่าย
เมื่อกี้ข้อยเพิ่งสามสิบ
นั่นสามสิบ สามสิบ
ถ้าได้ข้อยบ่ได้เอาไป
เลเวลบ่มี เลเวลตัวนี้หายไปไส
ข้อยบ่ได้เอาไป
แล้วเลเวลตัวนี้หายไปไส
ข้อยบ่รู
บ่ฮู้ได้จั่งใด
้ ก็ข้อยอยู่นี่
อยู่นี่ได้จั่งใดเจ้ามาตีข่อย
แต่ข้อยบ่ได้เอาไป
เจ้าก็ต้องมันก็ต้องไปอยู่กับเจ้าไง เลเวลน่ะ เนี่ยมันบ่มีเลยเนี่ยเห็นบ่ ไม่
มีแอป Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง สินเชื่อส่วนบุคคล
นี่เรียกหายไปเลย แน่ มันก็ตกบ่อยอยู่เดะเนี่ย บอก skeleton อีกแล้วนะ โคตรแห้ง จัดการบอก skeleton ให้หน่อย ต้องหามา เออ เฮ้ยเลเวลคอยอีกแล้วอ่ะ
เมื่อเป็นแผลใช้เบตาดีนตัวยาพอวิโดนไอโอดีนทำความสะอาดรักษาบาดแผลและฆ่าเชื้อโดยไม่ก่อให้เกิดอาการแสบ
ก็ติด เลเวลคอยด้วยอ่ะ อืม มันเกิดใหม่อีกแล้ว เลเวลบ่เหลืออีกแล้ว บอก skeleton นะมึง สัก
ใส่มีใส่
ยกไต่กองผล
อ๋อในรถที่เจ้าปิดไว้นะ
ห่วย
เจ้าปิดไว้เหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปก่อนเจ้าอย่าเพิ่ง เจ้าอย่าเพิ่งตีมันเดี๋ยวข้อยจัดการมันอีก เอามันตายไปเลย
ไม่อยู่
อยากเจอของดีมันวะ เอาคอยบอกบอกหวย
แล้วใครตีให้บ่
บอเบียง เดี๋ยวจัดการให้มันสิ้นซากไปเลย
ไม่อยู่ใส่
มันจะหัน จะพาเลย
ไม่เลย มันออกมาเลย
จังได๋
มาขอจัดการเอง
เออ เจ็บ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  นี่เลเวลกูก็มา
ไม่ไปเลย
เลเวลบ่มีเลยข่อย ศูนย์ ศูนย์อย่างเดียวศูนย์ ศูนย์
ปีนดูใช่ไหม
กูน่ะศูนย์ ศูนย์หมด ศูนย์หมด อืมเราจะศูนย์ นี่ดาศูนย์ละกู บาย